โอ้ไฮทุกคนสวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะกับ vlog ขิงข่านะ คุยไปเรื่อย ไม่ตัดนะคะใดๆเลยนะ ตามภาษาแม่บ้านกรุงลอนดอนนะ ไม่ตัดนะคะ ไม่ใส่เพลง ก็ก็มีตัดบ้างนะคะและที่สำคัญไม่ได้แคร์ยอดวิวใดๆนะคะก็เอ่อยี่สิบวิวก็ถือว่าแคร์อยู่ดี แต่ ยี่สิบ วิวปุ๊บได้ไปต่อทันทีนะคะ ก็วันนี้ก็กำลังจะออกจากบ้านไปทานข้าวนะคะ เพราะว่าพอเอ่อพี่พอไม่อยู่บ้านเนี่ย พี่ก็จะมีความ ไม่สามารถที่จะมีอาหารที่อร่อยๆทานได้เลยนะคะ ก็เลยจะต้องออกไปทานข้าว นอกบ้านนะคะ เป็นอาหารเที่ยง late ๆของพี่นะคะ แล้วที่พีก็คือต้องบอกก่อนว่าวันนี้เริ่มถ่ายจากที่บ้าน ซึ่งมีเคล็ดลับหนึ่งที่ดีมาก คือพี่เนี่ยนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ยังมีความกลัว มีความกลัวจะจับลูกบิดอยู่ พยายามจะแก้ไขตรงนี้อยู่ พี่พอลก็บอกว่าจับไปเลย จับไปเลย จับเลย จับเลย อะไรเงี้ย แต่เราก็ยังแบบมีความแบบกลัวน้องลูกบิดอะนึกออกปะลูกบิดยังเป็นที่ที่พี่ยังไม่สามารถจับได้ด้วยมือตัวเองอยู่ แต่หลายๆอย่างดีขึ้นนะคะอ่ะวันนี้เราเริ่มจากบ้านเพราะว่าอะไรจริงๆเนี่ยมันมีเรื่องราวหนึ่งที่น่าจะเอ่อเรื่องราวดีๆนะคะที่อยากจะแชร์ก็คือ ปกติเนี่ยพี่เนี่ยจะเป็นคนที่ขี้หลงขี้ลืมมากนะคะและและ ก่อนออกจากบ้านแต่ละทีแป๊บหนึ่งนะคะต้องดูถนน นะคะ ก่อนออกจากบ้านแต่ละทีเนี่ยก็จะชอบแต่ก่อนคืออะไรชอบลืมนู่นลืมนี่นะคะลืมขิงลืมข่านะคะจนกระทั่งพี่พอลนะคะ เอ่อบอกไว้ ว่าทุกครั้งก่อนที่จะปิดประตูออกจากบ้านให้ท่องไว้สามคำดังนี้ค่ะ wallet keys phone เลิศไหม เอ่อกระดกลิ้นดังไปมีคนหันมามองโทษทีเขินจังเลย ให้ท่องไว้สามคำดังนี้นะคะก็คือ wallet keys แล้วก็ phone นะคะก็คือแปลเป็นไทยคือ ก็เรามีกระเป๋าตังค์มานะคะเรามีกุญแจมาเรามีมือถือมาคือเนี้ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจเพราะว่าบางเรื่องอะพ่อแม่เราก็สอนมาตลอดชีวิตเก็ตปะแต่ คำสอนจากผู้ใหญ่ที่เป็นพ่อแม่ มันไม่เข้าหัวเก็ตปะแต่คำสอนจากผู้ชายที่เป็นคนรักมันเข้าใจอะซึ่งก็งงปะคือมันเป็นเรื่องประหลาดทุกคนนะคะใครเป็นบ้างเอ่ยนะคะที่มันแบบว่าเราฟัง <laughs> ฟังแฟนมากกว่าฟังพ่อแม่ ซึ่งอันเนี้ยจริงๆพี่พี่พูดไปในรายการ Netflix นะว่าแบบเอ่อเรื่องของคำหยาบอะความน่าสนใจคือ แต่ก่อนตอนเป็นเด็กๆอะก็ชอบพูดกับเพื่อนเว้ยเพราะว่าเพื่อนพูดไงแล้วก็ที่บ้านไม่พูดพอที่บ้านไม่พูดแล้วไม่ได้คุยกับเพื่อนมันก็แซ่บอะแล้วเป็นจริตเก็ตปะขอเดินผ่านในโซนนี้หน่อยจะได้ดูแบบ มีอะไรนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดูโล้นไปนิดนึงนะคนชอบบ่นว่าไม่เห็นอะไรข้างทางเลยโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเมื่อกี้คุยเรื่องเพื่อนอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวก่อนแมลงบินมาเกาะ ไอ้ แมลงนะคะ บินมาเกาะที่แว่น อ๋อไม่คือคืออยู่กับเพื่อนอะกลับมาเรื่องคำหยาบมันก็จะมีการแบบพูดคำยงคำหยาบเก็ตปะจน จนติดเป็นนิสัยอะแล้วมันก็ติดมาแล้วพอมาคบกับพี่พอลเนี่ยต้องบอกเลยว่า คือเป็นคนเขาจะเป็นคนพูดคำหยาบน้อยมากอยู่ที่ว่าบริบทจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยติดนิสัยมาแล้วมันก็วันนี้ก็เลยกลายเป็นคนไม่ได้พูดคำหยาบที่มันผิดผิดบริบทอะแต่ถามว่าพูดบ้างหรือเปล่าอะก็ก็มีนะหลุดมาบ้างแต่ที่สำคัญอะ เอ่อมันจะมันจะถูกบริบทมากขึ้นน่ะเก็ตปะแล้วก็ นั่นแหละแล้วมันก็เหมาะกับแบบ ตัวเราในปัจจุบันด้วยที่แบบไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็ตามเราก็โตขึ้นแล้วเรารู้สึกแบบเราเราพูดจาแบบเนี้ยเราชอบพูดจาแบบเนี้ยนะคะก็ตามนั้นอะ วันนั้นเราเรามาเดินเล่นแถวบ้านแล้วอากาศดีค่ะไปแล้ว วันนี้ค่ะ ดูสภาพอากาศโดยทั่วไปก่อนเดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ นี่ค่ะโอ้โห นะคะสำหรับพี่อ่ะ เนี่ยคือด้านหนึ่งของลอนดอนที่ ที่เนี่ย เป็นจริงมากๆคือความร่ม แล้วก็ความอากาศหม่นหม่น ความอากาศแปรปรวนความต้องเตรียมทำใจว่า ฝนตกสู้เปียกอับชื้น แล้วก็ เอ่อเป็นวันแห่งการไม่มีแสงแดด นะคะ ซึ่งอย่างหนึ่งเลยที่ต้องบอกว่าเดินแล้วมีคนบอกว่าทำไมไม่เหนื่อย น่าจะเป็นเพราะการโดดเชือกนะคะเพราะว่าเราแบบโดดเชือกบ่อย นะคะแล้วก็ เดินไปพูดไปก็ ชินละนะคะ คืออย่างหนึ่งเลยที่มีความหงุดหงิดมากถ้าถ้าถามนะว่าพี่หงุดหงิดอะไรมากสุด เวลาอยู่ที่เนี่ย คือ เวลาเราซักผ้าเนื่องจากว่า บ้านพี่อ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้มี เอ่อเหมือนแบบ เครื่องอบผ้าเก็ตปะ เดินลงตรงนี้ดีกว่า จะได้เห็นบรรยากาศลงใต้ดินบ้าง ตามมาค่ะ ค้างเรื่องเครื่องอบผ้าแป๊บนึงออกจากใต้ดินละ หิวมากวันนี้จะมากินข้าวที่ร้านใกล้ๆนะคะจะลองร้านร้านหนึ่งซึ่งไม่ เออเขาเรียกว่ายังไม่เคยกินนะแต่ว่าประเด็นคือเมื่อกี้ เอ่อต้องตัดคลิปมาเพราะว่าระหว่างที่กำลังแบบอยู่ในใต้ดินแล้วเดินเดินอ่ะ ยังไม่กล้าจับอันนี้ อ่ะ ลืมมีล่มควรจะแบบนี้เนี่ยจึก แล้วกำลังเดินเดินอยู่ก็ต้องปิดกล้องไปเลยเพราะอยู่ดีก็มีคนตะโกนแล้วก็โวยวายคือที่นี่เวลาแบบเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะเกิดขึ้นบ่อย มีคนเหมือนแบบว่าแบบ ตะโกนหรืออะไรเงี้ย ก็ก็ สำหรับพี่เวลาเจออะไรอย่างงี้พี่ก็จะรีบแบบว่าออกมารีบออกมาเมื่อกี้ก็เลยต้องแบบปิดกล้องแล้วก็ตัดไปนะฮะอ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังจะไปกินข้าวเที่ยงซึ่งจะไปลองร้านอาหารร้านหนึ่งแต่ว่าเมื่อกี้ที่เราคุยค้างไว้น่าจะเป็นของเรื่องแบบเสื้อผ้าปะใครที่อยู่ลอนดอนแล้วเป็นแม่บ้านอ่ะหรือใครที่อยู่ต่างประเทศแล้วเป็นแม่บ้านอ่ะอัปเดตมาหน่อยว่าคุณซักผ้าไงแต่ของพี่คือพี่แบบมีความหงุดหงิดอย่างหนึ่งมากเลยอ่ะคือแบบพี่คิดถึงแบบการตากผ้าแล้วแบบอ่าเสื้อผ้าเราโดนแดดอ่ะแล้วกลิ่นมันแบบโหมากๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะยิ่งเป็นช่วงนี้นะที่อากาศเป็นอย่างนี้นะบอกได้เลยบ้านพี่เนี่ยพี่ก็บอกว่าเป็นแม่บ้านมือสมัครเล่นด้วยก็ไม่รู้ว่าแบบซักผ้าไงวะให้ผ้าหอม <laughs> อันนี้เป็นปัญหาขิงข่าของแม่บ้านอ่ะเดี๋ยวเราจะไปนั่งกินร้านอาหารกันนะคะซึ่งเป็นร้านอาหารอันเนี้ยพี่ยังไม่เคยกินปกติพี่จะกินอันเนี้ยบ่อยโอ้ยโอ้ยดูลมอันเนี้ยร้านอาหารญี่ปุ่นที่กินบ่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอืมเป็นร้านอาหารเวเนเวเนซุเอลาเหรอเนี่ยเออเราจะกินร้านนี้กันนะนี่มากันจะบอกว่าไม่ตัดก็ไม่จริงก็ต้องตัดเพราะว่ามันลำบากมากเลยอ่ะการถ่าย long shot วันนี้เพราะว่ามันนั่งกินข้าว get ปะช่างมันเถอะเนาะคือให้มันเป็นไปตามความจริงอ่ะนะคะว่าก็ต้องตัดคือตอนแรกเมื่อกี้ก่อนนั่งอะบอกว่าไม่เคยกินร้านนี้ซึ่งไม่จริงพอนั่งปุ๊บจำได้ว่าเหมือนเคยมาให้โอกาสเขาหนึ่งครั้งแต่จำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่เหมือนตอนเขาเพิ่งเปิดมั้งก็เลยแบบเออเมื่อกี้ถือว่าโกหกนะคะเมื่อกี้ปล่อย fake news ก็เลยต้องหยุด fake news ด้วยตัวเองนะคะก็นี่จริงๆเคยมากินละแต่ว่าอันนี้เป็นการมาเอ่อนั่งกินครั้งที่สองซึ่งครั้งที่แล้วนั่งในร้านนะคะเพราะว่าเอ่อเหมือนแบบร้านเขาแต่งน่ารักแต่ว่าวันนี้จะนั่งนอกร้านซึ่งจริงๆอากาศวันนี้นะคะพูดเลยพูดเลยนะคะว่าเห็นไหมคะว่าเราอยู่นอกร้านคนเดียวนั่นหมายความว่าอะไรมันไม่เหมาะกับการนั่งข้างนอกนะคะเพราะว่ามีความเย็นมีความหนาวเย็นแต่เสื้อเราอันนี้เป็นมือสองนะอันนี้มือสองซื้อมานานละมือสองแบบเวลาซื้อมือสองพี่จะซื้อมือสองที่เป็นแบบมือสองเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เสื้อเราอุ่นเราเลยรอดนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือไม่อยากอยู่ในร้านซึ่งมีคนอื่นอยู่ด้วยแล้วการ vlog หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือการเมาท์มอยมันอาจจะทำให้เหมือนเขาแบบรำคาญเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ get ปะก็เลยอยากแอบมาแบบนั่งเมาท์มอยข้างนอกนะคะเดี๋ยวจะมาให้ดูอาหารแล้วกันแต่ก็จริงๆสั่งไปก็ไม่ได้รู้หรอกว่าคืออะไรเพราะว่ามาร้านอาหารแบบอาหารเวเนซุเอลาปะไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรเลยแล้วก็แบบสั่งแบบจิ้มอะเห็นว่าหน้าตาดีก็เลยแบบจิ้มเอาจิ้มเอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่ากินอะไรแล้วกันนะคะก็ไม่ได้เป็นนักรีวิวอาหารก็เดี๋ยวจะให้เห็นแบบแบบแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะชวนเอ่อเพื่อนๆนะคะที่มาดูเนี่ย vlog ขิงข่าเนี่ยซึ่งพิมพ์คำว่ากุ๊กกูเยอะมากอยากถามว่าเวลาพิมพ์กุ๊กกูกุ๊กกูอะเวลาพิมพ์กุ๊กกูอะค่ะรู้สึกอะไรบ้างเอ่ยรู้สึกอะไรมามีหลายคนพิมพ์แบบพิมพ์ผิดเต็มไปหมดซึ่งพี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าต้องพิมพ์ยังไงแต่ว่าขอบคุณมากเลยเพราะว่าการให้พิมพ์กุ๊กกูหมายความว่าเราเรา enjoy การดู vlog แบบนี้นะอยากรู้จริงๆว่าดูแล้วเป็นไงบ้างอะ <laughs> เพราะว่า มันเสียงอะไรก็ไม่รู้อ้อยเพราะว่ามันมันมันเป็นไลฟ์สไตล์มากเลยนะ เหมือนแบบว่านั่นแหละถ่ายถ่ายแล้วก็แบบอ่ะเอาคลิปมาต่อๆกันแล้วก็ลงอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วที่สำคัญที่สุดคือเกินความคาดหมายมาก เพราะว่าลง ไอ จี คนก็ดูเยอะ เสียงไม่หยุดดังใช่ปะแป๊บหนึ่งเขามาเสิร์ฟอาหารละ Thank you มาดูอาหารของพี่ คือเนื้อหากระโดดไปมามาก ช่างมันอะเนาะแป๊บนะจ๊ะ นี่จ้ะ อันนี้ เดี๋ยวกินให้ดูก่อนนิดนึง ยากนะเนี่ย อันนี้เป็น starter นะคะ โอ้ยสลับกล้องอีก เนี่ย ชีวิตคนมันควรเป็นอย่างนี้หรือเปล่าวะ มันฝรั่งทอดรสชาติโอ้ยร้อนอ่ะร้อนกุ๊กกูไม่เอาร้อนร้อนมากร้อนมาก <laughs> ร้อน ลืมเรื่องรสชาติไปก่อน เอาตัวรอดก่อน ลืมเรื่องความอร่อยก่อน เอาตัวรอดก่อน คุณเคย <laughs> คุณเคยเห็นอะไรที่มัน <laughs> คุณเคยกินอะไรที่มันแบบ พองๆ ดูทอดๆกรอบๆ แล้วดูน่ากินปะแล้วพอกินเข้าไปปุ๊บ พอกัดปุ๊บอะคุณรู้สึกเลยว่าคุณเหมือน กัดความร้อน กัดก้อนถ่าน แล้วคุณไม่ไหวอะแล้วคุณก็ต้องแอคว่า คุณเคยป่ะมันอมไว้ในปากอะแล้วยิ่งเวลาไปกินอาหารกับคน แล้วต้องพยายามที่จะแบบดูเหมือนเก๋ๆอะ moment นั้นจะเป็น moment ที่ทุเรศที่สุด คิดดูถ้าต้องไปออกออกเดทกับผู้ชายหรืออะไรเงี้ยไม่ได้เลยอะแล้วต้องอมมันฝรั่งไว้จนกว่ามันจะหายแบบ หายเย็นอะเฮ้ยไม่ใช่หายเย็นสิหายร้อนอะอร่อยดีค่ะ เดี๋ยวขออีกชิ้นชิ้นนี้น่าจะเย็นละ อืม เพราะอากาศข้างนอกหนาวมาก อืม อร่อยเลย รสชาติเหมือนมันฝรั่งทอด เพราะมันคือมันฝรั่งทอดอะกลับมาต่อไม่ คือเมื่อกี้นี้จะถามทุกคนว่าทำไมถึงชอบดู เพราะว่าจริงๆคือ พี่พี่เกินความคาด ความคาดหมายมากมาคือการตั้งไว้ ยี่สิบ วิวอะพี่รู้สึกว่ามันดีต่อจิตใจพี่มาก เพราะว่าสมมุติเป็น ยี่สิบ วิว แล้วคนดูแบบใน Instagram เป็นแสน หรือว่าในในแบบใน Facebook แบบประมาณแบบหมื่นสองหมื่นหรือว่าในใน YouTube อะเป็นหมื่นอะเฮ้ย เกินเป้าเวอร์ทุกคนลองลองตั้งอย่างงี้ก็ดีนะพี่ว่าแบบทุกคนลองตั้งเป้าอย่างงี้ให้กับตัวเองมันมันรู้สึกดีมากที่แบบตื่นมาแบบ ไม่ต้องเครียดอะ get ป่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่อะถ้าพี่ตั้งแบบตั้งว่าแบบเออ vlog ขิงข่าพี่แบบตอนหนึ่งพี่อยากได้ห้าหมื่นอะเราไม่ถึงเว้ยแม่งช็อกนะ ตื่นมาพี่ก็ต้องแบบเฮ้ยคนดูหมื่นสองเองอะช็อกแต่ตั้งไปยี่สิบวิวตั้งไปยี่สิบวิว คนดูไปหมื่นสอง แล้วพิมพ์กุ๊กกูเป็นร้อยช็อกมาก เกินความคาดหมายนี่ไม่ได้ล้อเล่นนะ ดีต่อใจก็เลยรู้สึกแบบเอออยากถ่ายอะไรก็ถ่ายมา วันนี้ อยากทิ้งไปด้วยคำถามอ่ะมีประเด็นอยากถามทุกคนว่าตั้งแต่ช่วงโควิดมา ทุกคนรู้สึกว่ามันส่งผลต่อการใช้ชีวิตเราในแง่ของการอยากออกไปเจอคนบ้างไหม คืออย่างนี้ คือพี่อะจริงๆก่อนที่จะเป็นโคก่อนที่จะก่อนที่จะเป็นโควิดยังไม่เป็นนะ ก่อนที่จะมีโควิดอ่ะพี่ค่อนข้างแบบชอบเจอคนแบบมากเหมือนแบบชอบแบบออกไปเจอคนแบบแบบเราชอบอ่ะเราชอบแบบออกไปแบบสังสรรค์ไปนั่งเจอคนไปนั่งคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าพอเป็นช่วงโควิดมาพี่รู้สึกแบบ มาลอนดอนครั้งเนี้ย คือต่อให้เพื่อนพี่ทุกคนที่อยู่ที่นี่จะดูเหมือน move on ไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ตัวเราเหมือนแบบมัน มันกลายเป็นแบบชินแบบนี้ไปแล้วแบบเอออยู่แบบนี้ก็ได้อะซึ่งพี่ว่าไม่รู้มันดีหรือไม่ดีนะแต่ว่าใจจริงพี่รู้สึกแบบ อยากออกไปเจอเขาเหมือนกันนะแต่เหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกแบบ มันไม่ไปดีกว่าเออแบบอยู่คนเดียวก็ได้หรืออะไรเงี้ยเอออยากอยากเปิดไว้แค่นี้ก่อนทุกคนแชร์มาหน่อยเดียวกันว่าว่าเป็นกันบ้างบ้างเหมือนแบบว่า เออ รู้สึกว่าอยากจะออกไปเจอคนแต่ก็แบบ ว่า ไม่เอาอะอยู่แบบนี้ก็ได้เหมือนมันก็ชินการอยู่แบบนี้ไปแล้วหรืออะไรแบบนี้นึกออกปะประมาณนั้นแชร์มาหน่อยอยากฟังวันนี้อยากฟังอยากฟังนะคะใครที่ไม่มีอะไรจะแชร์ก็ไม่เป็นไรแค่พิมพ์กุ๊กกูแล้วกันถ้ารู้สึกว่าโอเคกับ vlog แบบนี้เพราะ vlog มันขิงข่ามากแล้วอย่างที่บอกคือ อยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรเพราะ vlog มันขิงข่าจริงแล้วอย่าคาดหวังว่าจะมีอะไรจาก vlog นี้แต่ก็น่าจะได้เรื่องราวไปบ้างอะเนาะเรื่องของแบบว่าการออกจากบ้านเราต้องแบบท่องว่าอะไร wallet keys phone ลองท่องดูแล้วคุณจะโอเคเลยคุณจะแบบว่าไม่ออกจากบ้านก็คือว่ามีครบเลยมีเงินเนาะเออแล้วก็มีกุญแจเข้าบ้านเรื่องสำคัญมีมือถือไอ้ ก่อนลามไป รู้เลยว่าตัดต่อ เพราะอยู่ดีปุ๊บตัดมาเคี้ยวเลยเมื่อกี้เขามาเสิร์ฟก็เลยต้องหันไปขอบคุณเขาหน่อย vlog อยู่เขาเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่สนใจ นั่นแหละคุณแยกย้ายนะวันนี้อาหารเพิ่งมาอีกอันนึง น่าทานมากน่าทานมาก แฟนพันธุ์แท้อาหารอาร์เจนตินาใครรู้ว่านี่คืออะไรจะมีสักคนรู้ป่ะเออให้แค่นี้เอาดิ วันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคนะทุกคนตามนั้นนะคะใครชอบก็กุ๊กกูมาแล้วกันใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ว่าอย่างที่บอกเกินยอดวิวแล้วยี่สิบวิวตกใจแล้วเนี่ยโหอินฟลูเอนเซอร์แล้วเนี่ยตั้งไว้แค่ยี่สิบวิวไปเป็นหมื่นแล้วโอ้ย รับมือความดังไม่ไหวแล้วเนี่ยแยกย้ายแยกย้ายบ๊ายบายนะคะ